โองการมหาครอบ ใช้ได้ร้อยแปดประการใช้รดน้ำมนต์ใช้ครอบคาถาและยันต์ต่างๆไม่ปรวนแปรไป ถึงใครจะมีมนต์ของดีก็แพ้เรา และคุมคาถาเวทมนต์ไว้ได้เป็นอย่างดี พระคาถาว่าดังนี้ โอมกูจะครอบฟ้า และครอบแผ่นดินกูจะครอบพระสมุทรและสายสิ้นกูจะครอบพระอินทร์และพระพรหมกูจะครอบพระยมและพระกาฬ กูจะครอบพระจตุโลกบาลทั้งสี่ กูจะครอบทั้งตัวกู กู เป็นลูกปู่เจ้าสมิงไพรครูกูจึงชายให้กูเรียกคุณมน ดลจามนและพระยามน อย่าได้ไปไกลจากตนกูโอมประสิทธิแก่กูสวาหะ